อะไรอ่ะ
ไอพรีเมียมพรีเมียมกับธรรมดาต่างกัน แต่รสชาติเหมือนกันไหมคล้ายๆกันไหม มันต่างกันที่โคนป่ะไม่หรอ อ๋อ อ่าอ่า เอาไซส์ M ก็ได้ครับ เอา อ่าเอาช็อกโกแลตครับ เดี๋ยวผมสแกนจ่ายเนาะ
มันน่าใส่มาก
อืม
จริงเหรอครับแป้ง
ใส่หัวไป
ใส่หัวไปหันตุดมา
ตุดโบโบ
น่าคือ
ฮะ
กินไหม
ชิมสิ
อืม
นั่นเลย
อ่ะ เรียน
ต่อไปอะไรคะ
ไก่กรอบนี้ด้วย อยากช่วยหน่อยลุง
แป๊บหนึ่งสิ
ไปต่อต่อ
ตามหาหนังไก่กรอบเหรอ อ๋อ
ไกด์ไหมไกด์
เอาเท่าไหร่เอา L ไหมกายร้อยหนึ่ง
ไม่อยู่แล้ว ยี่ที่มันสามสิบบาท
เอา L หรือ M เอา L หรือ M อะไรนะคะ น้ำจิ้มเป็นยังไงคือแยกออกมาใช่ปะ น้ำจิ้มเหมือนซีฟู้ด เอาไม่ดู มันมีครีมจิ้มหวานไหม ไม่เอาละ <laughs> มันเนื้อเนื้อเนื้อมันไม่อร่อย
อร่อย หนังไก่กรอบ อืม
อืม อืม
เนี่ยเหรอ มีราส
อ๋อโอเคพี่พี่มี อันนี้อื่นปะมันสแกนไม่ได้อันเนี้ย ไม่มี
ไม่งั้นก็ขอเขาโอนก็ได้ขอเลข
เออขอเลขก็ได้ครับมีเลขไหม เออ
ซับไหมบี้
มันเหมือนว่าเอาน้ำมันออก
ไอติมถั่วตัด ตามล่าหาบวยเหรอ
ยิ้มหวานทีดอก
แม่กินหรือเปล่า ทานง่ายครับ
ค่ะจะมีออเดอร์ตามด้านหน้าเลยค่ะ
สี่เรียบร้อย แม่เอาป่ะ
เอาเลยจ้ะ
เอาขึ้นได้ไหม งั้นเอาปลาหมึกสี่กุ้งสอง
โอ้โห
ถ้าเกิด สองมันจะเป็นราคานี้นะคะพี่มันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะแต่ว่ามันจะมีตัวเซ็ตของปลาหมึกตัวนี้จะเป็นพิเศษสี่ร้อยเก้าบาทค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เอาสี่จะสี่ก็ได้
โอ้โห
ทุกคนให้ก่อนนะ
แล้วฉันต้องให้ตังค์ใครอีกปะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
ระวังคำใส่นะคะ อยากได้แหลมที่หยิบตรงด้านนี้ได้เลยนะคะ
ข้างหลังไหมล่ะ
เออ
มากคือแบบไปเกลี้ยนมา
เหรอ
ต้องกินคำเดียว
อืม
อร่อยไหม ร้อนมาก
อุ่น
ไอบี้กินสิ
อย่าห้ามทำหนูกิน
กินแล้ว
ฮะ
ไม่เอาแข่งฉันกินไม่ได้หนูไม่สวย
สวยยังไงก็สวย
ไปแล้วไหนให้พี่อากินเนี่ย
ไม่อุดบุยสิ
ไม่แล้วไหนให้พี่อากินมา นะ
เร็วอีดอกกินสิ
ไม่เอา
ฉันเอากุ้งดีกว่าปลาหมึกมันใหญ่ไป ร้อนหรือเปล่า
ๆอุ่น
อืม
เป็นไงแซ่บไหม
ไม่มีกี่ลูกเนี่ย
ๆอ่า
กี่หรอ
คนละสอง
ไม่กินลูกเดียว
ไม่สั่งมาเยอะจัง
รู้เยอะอิ่มแล้ว
พี่ยามันถ่ายให้มันฉันถ่ายมา
กินสิเร็วๆ
ผู้ดีอ่ะ
เอาล้างน้ำไหมโน
เออทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
มามันหลุด
เออ
เออ
นั่นแหละ
อร่อยไหมโน
อืม อืม
เลิศ
นี่เดียวพอละจุก
กินแค่ชิ้นเดียวว่ะ
<laughs> พี่อาร์เหลือเราเหรอสองคนเหรอ
นี่แบบมายองเนสแน่นมาก
ฮะ เอาเลยฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
แม่ มันไม่ได้เป้าเอาดีๆ
แกก็ทำได้นะ
ไม่หรอกหนูต้องกินได้ที่เราไม่ไหวอะไรหล่อนกินอะไรหล่อนยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไอติมมีนุเมื่อกี้ไง
เมียมไก่อยากกินแบบแป้ง
กินอะไรจ๊ะหนู
ที่เอาเอาไซส์ S อะครับ อ่า เอาช็อกโกแลต
กินกินสองคำไง
บิงซู ล้างปากเขาว่า
กินมาก
นางกินสองคำแล้วนางก็ยัดมาให้พวกเราต่อ
เอาช็อกโกแลตชิพก็ได้ หมดเหรอ เอาผงไมโลก็ได้ครับ ที่สแกนจ่ายเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
บิงซูไงไก่
สามเก้าเหรอ
น้องน่ารักมาก
มาแล้วนะครับพี่
ไม่ดูแล้วมันเพลินๆดีเนาะพี่อันเนาะ
อ๋อขอบคุณครับ
เอาตัวไหนมา
อ่า
ไม่เอาสีสีมาล่ะ
โอลาฟหรอ
โอลาฟอ่ะ ได้ไหมกินไหม
ได้ แล้วกินทั้งพลาสติกไปเลย ละลายในปาก
ต้องเป็นช็อกโกแลตแน่เลยอ่ะ
อืม
พี่อาร์สิ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหรอ
รสนมเหรอ
ฉันฉันอยากได้ว่ะฉันอยากมองแล้วรูปมันดูรู้สึกว่าพี่อยากได้
แต่หล่อนน่าซื้อที่ห้อง
ของนุกนิกได้แล้ว ไหนนุกนิกโชว์สี อ่ะนุชิมสีอ่ะเร็วรีวิวเร็ว
อืมอร่อยไปกินไหม
รสมา
อืม
อืม
ก็ก็ไม่หวานอ่ะ
อืมไม่ไหวเนาะ
เดี๋ยวลองดู
ผมได้ อร่อยน้องนิก
อร่อยไหม
อะไรคะ
อย่าสแกนให้ก่อน เล่นเกมอยู่สแกนไม่ได้
อืม
เอาสวรสโยเกิร์ตค่ะ มีสแกนให้หน่อย
อันไหน กี่บาท
แล้วเดี๋ยวฉันโอนให้ทีเดียว
กี่บาท
หกสิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้ใหญ่โตมาก ลูกค้าไม่มีเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ว่างเลยอีดอก
โหอันนี้สวยเกิน อะไร ยากอะไร
พอสวยเกินไม่มีการโชว์นะอีดอก
โอ้ย no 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 no
ดีหลับแล้ว
พี่อาร์ถ่ายหนูตอนนี้นะน่ากลัวอีดอก
เออ แต่รูปอะไรอีโดไหนดูสิ
อะไร
ดอกมีความสุขค่ะ
อ่ะ
ไหนแล้วอีดอกรูปอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวก่อน พี่อาถ่ายอะไรอ่ะ
ไหนดูรูปสิ
เดี๋ยวก่อนอุ้ยนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน กลับกี่โมงอ่ะพี่อา
ใกล้แล้วล่ะ
อ่ะคะแนนไปเลยกันเนี่ย นี่น่ารัก อันนี้น่ารัก
ใช่
ยานี่นะ ยาอันนี้น่ารักไม่ได้โกหกเลยเออน่ารัก นี่ แฟนยิ้มอีดอก
ค่ะ
ไป
ไม่รู้
ไกด์เบิกตังค์ฉันก่อนเร็ว
เดี๋ยวโอนไปให้อีเราส่งเลขบัญชีมาฉันเก็บอยู่
ส่งมาไปได้นะในละในอะไรในในนี้นะส่งให้ไหน
ดอก ในแชทกลุ่มอ่ะ
นี่เนาะ ยาวใช่ไหม นี่กลับบ้านเหรอบี อยากกินเมื่อไหร่เดี๋ยวดึกหิว
ไม่เอาแล้ว
แล้วในหอเขามีเซเว่นเหรอบี
มีมี
เดินไปไกลไหมไม่ไกลเหรอ อ๋อดี รักนะหนอนไม่ไม่ไม่รักในอีอ้วน อ่ะถ้าถ้าแบงค์ตอบมาอย่างนี้ทำไงอ่ะ ฮะ
โดนทุบอีดอก
ฮะ ไม่ดีเหรอ
อ่ะ ดูเอวด้วย
รักในอีอ้วน ไออีอ้วนน่ารักเหรอ
ใช่แฟนพี่เรียกว่าอีชาวอีด้วยเหรอ
อ้วน อืม
ปิดจบทริปด้วย ร้าน
ใช่ไหมฉันว่าสักวันแฟนพี่ยาต้องเรียกอีอ้วนแน่นอนเลยบอกอ้วนรักนะอ้วนจัง
ก๋วยเตี๋ยวแม่กลอง อีเลว
ว่าต้องมีสักวันนะรักนะอ้วนจัง น้องหมูน้อยของของแบงค์ รัก รักนะหมูน้อยของแบงค์เนี้ย
โอเคปิดจบทริปไปบี้เร็ว
บ๊ายบาย
เออเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
อ่าโอเค
นะ
เดี๋ยวเจอกัน See you นะจ๊ะ
โอนไปให้
ทำไมจำอ้วนอย่างเงี้ยอีดอก